หาดนี่เป็นไม้ยืนต้นที่เปลาตรง ตามภาพจะสวยมาก ดูต้นของเขา จะเป็นสีน้ำตาล หรือว่าเทาค่อนข้างดำจะเป็น ขรุขระ เป็นเกล็ด สามารถที่จะเขาขยายตัวแล้วก็เป็นเติบโตแล้วก็ ขยายลำต้น ต้นนี้อายุ ประมาณ15ปี15ปี ผมวัดที่ความสูงเมตร30 1 เมตร 30 เซนเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ไม่ประมาณ8 นิ้วกว่า ซึ่งมันจะเล็กกว่าอีกต้นหนึ่งที่ผมเคยทำไปแล้ว ต้นมหาดเนี่ยเขาจะ มีลูกมีดอกสีเขียวออกเหลืองออกตามกิ่ง ต้นมหาด